ทุกคนตอนนี้ถึงเมืองไทยแล้ว แล้วก็นอนนอนไปเรียบร้อย เพราะว่าพอลงจากเครื่องบินก็แบบ ตรงมาที่พัทยาเลย ตอนนี้มันตอนนี้พักอยู่พัทยา แบบ เหนื่อยสุดๆเลย ขนาดว่าได้นอนบนเครื่องบินมา นิดหน่อย แต่ว่ามันนอนไม่นอนมันก็นอนไม่หลับมันนอนมันก็ไม่สบายนอนบนเครื่องบินอะเสียงมันก็ดังอะไรเงี้ยเนาะมันก็นอนไม่หลับ แล้วก็พอ มาถึงที่ที่นี่ประมาณหกโมงเช้าหกโมงเช้าก็คิดว่าจะมาถึงพัทยาสักสักสิบโมงแต่มันไม่ ขับรถยังไม่ถึงสิบสี่สิบห้านาทีเลยถึงแล้ว เร็วมากเลยเพราะว่าคนขับ คนขับอะเขาขับเร็วมากเขาขับร้อยยี่สิบนะเราก็นั่งเกร็งไปดิ <laughs> เพราะเราขับธรรมดาเราจะขับเก้าสิบ <laughs> ขนาดถนนถนนบ้านแล้วถนนที่นู่นดีๆนะยังไม่กล้าขับเร็วเลย แล้วก็เจอไม่อะไรพอใกล้ๆมาถึงแถวไหน บางพระได้ไงไม่รู้รถ รถไอ้รถบรรทุกอะนะมันล้มมันล้มแล้วมันไฟไหม้ดีนะไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่จะเข้าเข้ากรุงเทพอะนะเราเราออกพัทยามันก็ รถมันก็น้อยนะ แล้วจะจะมาเล่าว่าจะมาคุยเรื่องว่าคิดยังไงเกี่ยวกับ ความรู้สึกที่ไม่ได้มาเมืองไทย สี่ปีแล้วนะสี่ปีแล้วว่า มันเป็นยังไง นั่งทำงานอยู่เนี่ยมา holiday ก็ยังมานั่งทำงานอยู่เนี่ย <laughs> ท่านยมท่านยมท่านยมทำงาน <laughs> เราก็มานั่งฝอยเลยว่าจะมาคุยเรื่องว่ามันมันมีความรู้สึกยังไงไม่ได้กลับบ้านสี่ปี มันก็นานเหมือนกันนะแต่ว่าพอออกจากสนามบินนะพอออกจากประตูจะไปขึ้นรถนะ โอ้ยมันร้อนแบบว่าอากาศมันเข้ามาแบบมันมันเหมือนอะไร แบบปะทะไอน้ำอะ แบบหายใจแทบไม่ออกนะแบบโอ้ยมันมัน มันเหมือนแบบความชุ่มชื้นมันมากอะนะมันทำให้ใจหายใจเกือบไม่ออกนะแต่ก็นั่งนั่ง นั่งรถมาเขาเปิดแอร์ให้แบบแต่ก็หนาวแอร์อีก <laughs> ไม่สมไม่สมดุลสักทีนี่แหละก็เลย พอมาถึงเช็คอินเสร็จแล้วโอ้มาถึงนี่ยังไม่ทันเออออกจากที่ดอนเมืองเอ้ยไม่ใช่ดอนเมืองเออสุวรรณภูมิ เอ่อประมาณเจ็ดโมงกว่านิดหน่อยเจ็ดโมงกว่านิดหน่อยแล้วก็ นั่งรถมามาถึงที่นี่ประมาณแปดโมงแปดแปดโมงสิบก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบนาที แล้วก็เช็คอินแล้วเสร็จแล้วก็จัดกระเป๋าจริงๆนะมามาเที่ยวเมืองไทยนะ เดือนนึง ยิ่งกว่าย้ายบ้านอีกย้ายบ้านยังง่ายกว่าซะอีกนะคนเพราะว่าเวลาเรามานี่เราก็ต้องจัดเสื้อผ้าแบบว่าจะใช้แบบว่าเอาแบบสมบุกสมบันหน่อยนะแล้วก็แบบว่าที่ใช้แบบว่าไม่เออ คือไม่ต้องซักบ่อย <laughs> เสียดายเงิน เสียดายเงินค่าไอ้ ค่าซักผ้าขี้เหนียวชิบเป่ง <laughs> อะไรอะไรก็ประหยัดทุกอย่างนะ แล้วก็โรงแรมนี้เข้ามาเคยเคยพักมาหนหนึ่งแล้ว เพราะซอยนี้ ซอยไดอาน่าอินนะบางคนที่มาเที่ยวพัทยานี่จะรู้จักกันซอยไดอาน่าอินนะ เป็นซอยที่เก่าแก่มาก แล้วเราเคยเอ่อ พักอยู่ไดอาน่าเอ่อ Hotel ที่ตรงหัวมุม ตอนนี้เขาทำเป็นคอนโดไปแล้ว เอ่อรู้จักกับเจ้าของเขา ตอนนี้เขาก็ไปทำที่อื่นเรามันไกลเกินเราเราขี้เกียจตามไป ก็เลยมาพักที่นี่มาคราวที่แล้วมาเจอที่นี่ก็เลย ตอนนี้ก็บอกว่าเอ้ยมาพักที่นี่แหละเพราะว่ามันใกล้มันใกล้ตัวเมืองไกลเข้าไปข้างในออกไป เดินพัทยาใต้เดินออกชายทะเล ที่ ที่กลัวที่สุดที่นี่คืออะไรการข้ามถนน โอ้โหแบบเขาไม่หยุดให้เราเลยอ่ะเราต้องแบบซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาแบบกลัวมากเรื่องเรื่องเรื่องรถเนี่ยคือ ที่เอ่อ ที่สิ่งสิ่งที่แบบว่ารู้ค่ะรู้แบบว่าแบบว่าไงอะ แตกต่างนะคืออากาศ แล้วก็เอ่อการขับรถ แล้วก็การเดินถนน แบบ มัน มันต้องระวังมากอะนะ อากาศเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าการเดินถนนอะไรพวกนี้เราต้องระวังมากทั้งคนทั้งรถทั้งอะไรก็ต่ออะไรไม่รู้บอกกว่าจะปรับได้อะกว่าจะได้เพราะว่าเรามาจากแกทางยุโรปเขาใช้เขาเขามองเขาใช้คนละทางกับเมืองไทยใช่ไหมเราก็ต้องมองถ้าเกิดถ้าเป็น one way มันก็โอเค ถ้าเกิดเป็นสองสองทางเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเดินข้ามถนนทางม้าลายต้องระวังนะไอ้เราก็แบบโอ้โห ข้ามทางม้าลายบ้านเราก็แบบที่ที่ต่างประเทศมันก็แบบว่าเขาเคารพกฎหมายใช่ไหมเราไม่ต้องไประวังอะไรเลย ที่นี่ขนาดค่ะเขาบอกคนข้ามทางม้าลายโดนตายโดนชนตายไปหลาย หนแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะเราไปเชื่อทางม้าลายมาก เพราะว่าเราคิดว่าคนอื่นเขาจะเขาจะ <laughs> เขาจะเชื่อเหมือนเราไงทีนี้เขาไม่ได้เชื่อแต่นี่เหมือนหัวหัวส่ายไปส่ายมาส่ายไปส่ายมาหัวจะหลุดจากคอ <laughs> แล้วก็ตื่นขึ้นมาเออก็ไปนอนมาถึงแล้วก็ไปนอนพักหนึ่งเพราะว่าเก็บของเข้านู่นเข้านี่เรียบร้อย ให้มันเข้าที่โอ้ยกว่าจะเสร็จเป็นชั่วโมงนะคือเราอยากจะให้มันเข้าที่เลยเราไม่ต้องไปเพราะเรามาอยู่ที่นี่เดือนหนึ่งไงก็เลยแบบว่าทำให้มันเสียของมันอยู่ตรงไหนตรงไหนแล้วก็ จัดให้มันเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเหนื่อยตอนตอนกลับอีกแหละเหนื่อยตอนกลับหาของ <laughs> พอไปไปเพราะมันมีไอ้ที่ใส่เยอะใช่ไหมแยกไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น เว้ยเหนื่อยเนี่ยตื่นมาแล้วก็นอนไป หลับไปตื่นหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปกินกินอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็ไปเดินเดินตามชายทะเลเดินไปดูโอ้โหมันร้อนจังเขาบอกแต่ตอนเนี้ยตอนเย็นเนี่ยเขาจะฝนจะตกเห็นเอ่อรายเอ่อรายการอากาศมัน บอกว่าฝนจะตก ตอนนี้ก็กำลังคอยน้องสาวจะมารับไปกินข้าวตอนเย็นเสร็จแล้วพอวันเสาร์อาทิตย์ก็เราก็จะไปเยี่ยมญาติคราวนี้เยี่ยมญาติทั้งโขลงเลย <laughs> เยี่ยมเพราะเขาเขาเลิกเขาไม่ได้ทำงานไงเสาร์อาทิตย์เขาหยุดงานกันก็เลยได้เที่ยวไปเยี่ยมวันนั้น รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นนะไม่ได้เจอไม่ได้เจอแบบน้องๆมานานแล้ว นี่แหละมาคุยแค่นี้แล้วทุกคนไปแล้ว บาย